เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ t ีเน็ไม่ใช่ว่าจะตัดแต่สติกเกอร์ได้อย่างเดียวฟังก์ชันหลากหลายทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงจึงไม่แปลกเลยที่ยอดขายจะสูงติดอันดับหนึ่งของโลกมันทำอะไรได้หลายอย่างอีกตั้งมากมายจนคุณต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวตัดสติ๊กเกอร์ฉลากสินค้าโลโก้ต่างๆตัดเฟรกกร,รมยี่รีดติดเสือ้อ สติกเกอร์ติดรถแต่งรถงานป้ายต่างๆงานเพน้นงานฉลุกระจกกัดลายแกะสลักต่างๆและอือ่นๆอีกมากมายเครื่องแต่ดสติกเกอร์ฟีเนตคุณสมบัติคุ้มค่าเกินราคาได้คัดงานเนีบ้บมาร์กเล็งกล้องด้วยกล้อง C C D เม่นยำที่สุดตัดคมด้วยใบมีด35อ,องศาตัดยาวได้ like, อย่างต่อเนื่องไม่มีจำกัด ไม่ต้องมานั่งเฝ้าของแถมครบคันจัดส่งถึงที่ติดตั้งให้พร้อมสอนใช้งานโดยทีมงานมืออาชีพจากเรา